สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการสมัครเพื่อขอบัญชีต่างประเทศกับ Payoneer เบื้องต้นนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แน่นอนค่ะ ไปที่ Google และค้นหาคำว่า Payoneer คุณจะเจอเว็บไซต์นี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ พอคลิกเสร็จปุ๊บ จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา จะเป็นหน้าแรกของ Payoneer อันดับแรกเลยคุณต้องลงทะเบียน คุณไปที่ลงทะเบียนนะคะ หรือหรือว่า Register นั่นเองนะคะ ไปลงทะเบียนก่อนค่ะ พอคุณคลิกลงทะเบียนนะคะ จะปรากฏหน้านี้ค่ะ ฉันคือใคร ก็จะมีตัวเลือกคือ หนึ่ง Freelance นะคะ ผู้ขายของออนไลน์ ผู้ค้าส่ง ตัวแทน จัดการด้านการท่องเที่ยว แน่นอนค่ะว่า นี่ค่ะ ผู้ขายของออนไลน์นะคะ แต่ถ้าใครเป็น หรือเป็นสถานะอื่น หรือมีสถานะอื่นก็เลือกได้เลยนะคะ เราเป็นผู้ขายของออนไลน์ พอคุณเลือกเสร็จ ก็มาหน้านี้ต่อ ยอดขายในแต่ละเดือน แน่นอนมือใหม่ค่ะนะคะ แม้แต่เราเองนะคะ เราก็จะเลือกที่การเตรียมตัวที่จะขายของไปยังต่างประเทศก่อนนะคะ ยังไม่มีรายได้ที่จะคาดคะเนได้เนาะ ทีนี้พอคุณคลิกเสร็จนะคะ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนนะคะ คุณจะมาที่หน้านี้ค่ะ ผู้ขายของออนไลน์นะคะ แน่นอนคนคลิกที่ลงทะเบียน แต่คุณอาจจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นรับเงินจากตลาดชั้นนำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Amazon Wish Lazada Cdiscount นะคะ โอนเงินจากช่องทางการชำระเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Stripe Shopify and PayPal นะคะ ถอนเงินรายได้ของคุณไปยังบัญชีธนาคารในประเทศของคุณในอัตราที่ต่ำ จัดการหลายร้าน Amazon ในทีเดียว จ่ายค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะ โอเค ทีเนี้ย พอคุณอ่านแล้วโอเค ฉันลงทะเบียนเลยนะคะ คลิกลงทะเบียนค่ะ พอคลิกเสร็จจะมาที่หน้านี้ คุณสังเกตว่าหน้านี้จะมีสี่ขั้นตอนที่คุณจะต้องกรอกข้อมูล ขั้นตอนแรกจุดเริ่มต้นเนี้ยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ คุณจะต้องเลือกบุคคลธรรมดา นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบถ้วนและถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ถัดมานะ ก็คือในส่วนของรายละเอียดนะคะ รายละเอียดการติดต่อ รายละเอียดความปลอดภัย แล้วก็เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว เพราะนั้นในสี่ขั้นตอนนี้คุณจะต้องกรอกข้อมูลตรงตามความจริงและถูกต้องไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จ ต้องขอโทษจริงๆว่าเราไม่มีในส่วนนี้พอดีว่าเรามีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะสร้างอีกบัญชีก็กระไรอยู่นะคะ เพราะว่าใช้ชื่อใช้ข้อมูลจริงของเราไปแล้วนะคะ ในบัญชีเดิมอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ยากค่ะ คุณแค่กรอกไปตามสเต็ปที่เขาให้มา เอาเป็นว่าข้อมูลถูกต้องนะคะ ถูกต้องเป็นจริงชัดเจนแล้วกันนะ โอเค ทีนี้พอคุณเสร็จในส่วนนี้ถัดไปค่ะ พอคุณสามารถที่จะล็อกอินหรือมีบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Payoneer นะ คุณก็จะมาที่หน้าแรกก็คือหน้าเนี้ยนะคะ หน้าเนี้ยหน้าแรกเนี่ยนะ ในส่วนเนี้ยที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้เนี่ยก็คือจะเป็นชื่อของคุณ ชื่อสกุลจริงนะคะ ถัดมาก็คือเป็น ไอ ดี นะคะ เป็นหมายเลขนะคะ ที่คุณแบบจะมีไว้ประจำตัวของแต่ละคนของแต่ละบัญชีนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เขาก็จะมี local time นะคะ มี last visit ก็คือจะกำหนดวันเวลาไว้ว่าคุณเข้ามาเยือนเมื่อครั้งสุดท้ายอะล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย ตอนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรก ทีนี้ในส่วนของหน้าแรกนะคะ ส่วนสำคัญที่อยากจะให้ดูไว้ก่อนก็คือส่วนของ setting ตรงนี้นะคะ ส่วนของ setting เนี่ยให้คุณไปแล้วคุณก็ไปคลิกนะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ ตั้งค่านั่นเอง พอคลิกเสร็จนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา อันดับแรกเลยที่คุณจะต้องไปดูก่อนเลยคือนี่ค่ะ Profile Setting ค่ะ คือตั้งค่า ตั้งค่าบัญชี ตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณ คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเสร็จจะปรากฏที่หน้านี้นี่ค่ะ Profile Setting คุณจะเห็นว่าจะมี สาม ส่วนหลักๆ คือส่วนของ Name and Email ใส่ชื่อสกุลอีเมลให้ถูกต้อง ส่วนที่ สอง คือ Address ที่อยู่ของคุณนะคะ ใส่ให้ถูกต้องและครบถ้วนนะ Phone Number เบอร์โทรศัพท์นะคะ เพราะนั้นเป็น สาม ส่วนหลักๆ ที่คุณจะต้องเช็คและตรวจสอบให้ดีนะคะ โอเค ทีนี้ถัดไปค่ะ กลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนเดิมคือส่วนของการตั้งค่าหรือ settings นะคะ ส่วนนี้เมื่อกี้เราไปดูที่ profile แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถัดไปก็คือจะให้ไปดูในส่วนของ bank account ส่วนที่สองของ option ทั้งหมดก็คือ bank account ให้คุณคลิกไปที่ bank account พอคลิกเสร็จจะปรากฏที่หน้านี้ ซึ่งจะให้คุณเพิ่มบัญชีของไทยเรานั่นเอง พอคลิกเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็มาที่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้คุณคลิกที่ Bank Account for Withdrawal ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเสร็จจะปรากฏหน้านี้นะคะ ให้คุณเลือก Personal นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เลือกประเทศนะคะ แล้วก็สกุลเงินแน่นอนเป็นไทยบาท คลิกตรงนี้เพื่อเลือกสกุลเงิน พอเสร็จสรรพคุณก็คลิกที่ next พอคลิกเสร็จปุ๊บก็ถัดไปค่ะ มันจะมาที่หน้านี้ จะมาที่หน้า enter account details ก็ไม่ว่าจะเป็น bank name ชื่อธนาคาร bank นะคะ holders name ก็คือชื่อผู้ถือแบงค์ผู้ถือบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเอ่อ account number นะคะ หมายเลขบัญชีนะคะต่างๆ แล้วก็คลิก agree confirm คลิกนะคะ confirm ก็คือโอเค แบงค์ข้างบนถูกต้องครบถ้วน confirm ตามเงื่อนไขอาจจะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ พอเสร็จสรรพคุณก็คลิกที่ next นะคะ คลิกที่ next อันนี้ก็คือเป็นบัญชีไทยของเรา บัญชีในประเทศไทยนะคะเนี่ยเป็นสำหรับ withdrawal คือสำหรับการถอนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จสรรพ ไปที่หน้าแรก พอเราเสร็จแล้วกลับไปที่หน้าแรกก่อน ทีนี้กลับไปที่หน้าแรกจะเป็นส่วนที่จะไปดูกันว่า แล้วเราจะมีบัญชีของต่างประเทศยังไงนะคะ พอมาที่หน้าแรกนะคะ มันก็จะมี choice ให้เลือกมี home มี activity ใช่ไหมคะ มี receive มี pay and withdraw ให้คุณมาที่ option ที่ สาม ตรงนี้ค่ะ คือ receive option ที่ สาม นะคะ มาที่ receive และมันจะมีตัวเลือกย่อยให้เลือกก็คือ หนึ่ง request ใช่ไหมคะ มี request payment มี global payment service แล้วก็มี mass payout company มี สาม ตัวเลือกให้คุณเลือกที่ตัวเลือกที่ สอง นี่ เลือกที่ตัวเลือกที่ สอง ก็คือ global payment service คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเสร็จคุณจะมาที่หน้านี้ค่ะนะคะ หน้านี้จะมี สอง ส่วนคือ receiving account และ approve account แน่นอนไปดูส่วนนี้ก่อน ไปดูส่วน approve account ส่วนนี้สำหรับมือใหม่อ่ะจะยังไม่มีหรอกนะคะ แต่เป็นส่วนที่เราต้องการเนี่ยแหละนะคะ คืออะไรก็คือเออบัญชีกับต่างประเทศนั่นแหละนะคะที่เราต้องการจะนำไปใส่ในเว็บไซต์ที่เราหารายได้กับเขา อย่างตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะมี Eurozone มี ยู เค แล้วก็มี ยู เอส เอ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นบัญชีที่เรามีและกับสาม สามโซนเนี่ยนะคะ กับ สาม โซนเนี้ยนะคะ ไปดูตัวอย่าง นั้นเราไปดูตัวอย่างของ ยู เอส เอ ก่อนละกันนะ ก็คลิกที่นี่เลยค่ะ คุณจะคลิกที่ details เวลาคุณจะต้องการเข้าไปดูรายละเอียดบัญชีนะคะของ ยู เอส เอ คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วนี่คือจะปรากฏตัวอย่างบัญชีกับ ยู เอส เอ แบบนี้ คุณดูนะคะ แน่นอนข้อมูลสำคัญคือ bank name ชื่อธนาคาร bank address นี่ค่ะ ที่อยู่ธนาคาร ส่วนที่ สาม ถัดมาเป็น routing ก็เป็นหมายเลข routing ที่เว็บไซต์เวลาเขา request ให้เราใส่บัญชี Payoneer นะคะ เขาจะเขียนว่า routing number อะไรอย่างเงี้ย คุณก็นั่นแหละค่ะ เอาไปใส่ตามนั้นนะคะ แล้วก็มี account number เลขบัญชีนะคะ หมายเลขบัญชี account type ก็เลือกเลือกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะปรากฏเป็น checking ใช่ไหมคะ แล้วก็มี benefit อ่า beneficiary name ส่วนสุดท้ายเนี่ยตรง beneficiary name เนี่ยเป็นชื่อสกุลของคุณ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆ คุณจะต้องใส่ชื่อสกุลให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือในส่วนของ copy account details ตรงนี้ คุณสามารถที่จะคลิกตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะตรงหน้ากระดาษนะพอคลิกให้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอะ่ะ นั่นแหละ คือคุณกำลังคัดลอกรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับบัญชีตรงนี้ไปในครั้งเดียวนะคะ คุณก็สามารถคลิกตรงนี้ก็ได้ นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตัวอย่างบัญชีนะคะ กับ ธนาคารในสหรัฐนั่นเอง โอเค ทีนี้ถัดไปค่ะ ทีนี้ถัดไปคือคุณจะทำยังไงให้คุณสามารถมีเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณอยากมีคุณจะทำยังไง ในหน้าเดิมค่ะ แต่ย้อนกลับไปดูด้านบนคือ receiving account คุณเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ยสกุลเงินในประเทศต่างๆ ที่มีเครื่องหมายบวกมุมบนขวามือเนี่ย เห็นไหมคะ นั่นแหละ เนี่ยแหละค่ะ คือส่วนที่ จะช่วยให้คุณน่ะ มีบัญชีกับต่างประเทศ หรือกับสกุลเงินนั้นๆน่ะนะคะ เพื่อรองรับสกุลเงินนั้นๆเนี่ยนะคะ อันนี้ที่เหลือก็จะเหลือ Japan ใช่ไหมคะ สกุลเงินเยนใช่ไหมสิงคโปร์ เอส จี ดี แล้วก็แคนาดา ซี เอ ดี เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถสมมติอ่าอ่าเลือกแคนาดา คุณก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยค่ะ คลิก พอคุณคลิกเข้าไปจะปรากฏหน้านี้ นี่ค่ะ เอ่อไม่ใช่ทุกครั้งนะคะที่จะปรากฏลักษณะนี้ นะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวจะมาฟังกันค่ะ ทีนี้พอคุณคลิกแคนาดาแล้วปรากฏหน้านี้เขาบอกว่าเออเขาอะได้รับแล้วแหละว่าโอเคคุณ request หรือว่าคุณร้องขอว่าเออฉันอยากจะได้บัญชีกับกับแคนาดานะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะคะ ในการเนี่ย นะคะในการดำเนินการสิ่งที่เราร้องขอไปนะคะพอพอเขาสามารถที่จะ create ให้เราได้แล้วเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาให้เรา แต่จะบอกก่อนนะบางทีมันไม่ใช่แค่ สามถึงสี่ ชั่วโมง อันนี้คือลองมาแล้ว บางทีมันมันเกินกว่านั้นเยอะเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะลืมไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะ เพราะอย่างเนี้ยได้ลองแคนาดาไปก็คือ ก็ข้ามวันข้ามคืนแล้วนะเออมันเกิน สามสี่ ชั่วโมงไปแล้วเขาก็ยังไม่ส่งอีเมลมาให้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือกรณีว่า Account เนี่ยอาจจะแบบยังไม่ได้ create ขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ คุณก็อาจจะมาลองคลิกไปเรื่อยๆ หรือรอไปก่อน รอให้เวลาเขา create หรือสร้างบัญชีให้เราก่อนนะคะ เราคอยเช็คอีเมลแล้วกัน นะคะ แต่ทีนี้จะบอกอีกอย่างหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งคือถ้ากรณีที่คุณคลิกบวก บวกไปแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ปรากฏหน้าเนี่ย แต่ว่า มันจะมีอีเมลอะค่ะนะคะ ส่งมาให้คุณเลยนะคะ อันนั้นคือไวมาก แสดงว่าบัญชีถูก create หรือถูกสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วหลังจากที่เราคลิกบวกนะคะ ก็คือนี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างอีเมลมาให้ดู อันนี้กรณีที่เราล่าสุดนะคะ ได้ขอขอบัญชีเป็นยูโรโซนไป ยูโรโซนนะคะ ทีนี้พอขอปุ๊บคือไวมากนะคะ ไม่ถึงนาทีเท่าไหร่เลยอะนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลนี้มาให้เรา ก็คือคอยเช็คอีเมลนะคะ เพื่อที่จะไปยืนยันยืนยันการแบบว่าการที่เราไปขอบัญชีนั้นๆนะคะ ทีนี้พอเขาส่งมาเขาก็จะบอก Dear แล้วก็เป็นชื่อของคุณนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของคุณ อ่ะ ทีนี้เเขาก็จะมีรายละเอียด หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณไม่ต้องตกใจ ให้คุณมาคลิกตรงนี้เลยค่ะ Profile Information เอ่อถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ Profile Information คุณคลิกไปเลยค่ะ พอคุณคลิกไปปุ๊บนะคะ มันก็จะ ไปที่หน้า Payoneer ให้คุณทำการ sign in ก็คือหรือ log in ก็แล้วแต่นะคะ ใส่ข้อมูล log in นะคะ อย่างของเราเนี่ยก็คือ log in อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีก็แบบโยงไปให้เราอัตโนมัติเลย คือเรามีการล็อกอินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาแค่ต้องการจะ verify หรือยืนยันอีเมลอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ พอเสร็จสรรพเท่านั้นเอง คุณก็จะได้ บัญชีเลยนะคะ ในช่วงเวลาแบบ แป๊บเดียวอะค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อย่างยูโรโซนเนี่ยเราเพิ่งขอเองล่าสุดนี้เลยค่ะ เพิ่งขอหมาดๆเลยนะคะ พอยืนยันกด เข้าไปในอีเมลเมื่อสักครู่เนี้ย มันก็จะปรากฏอันนี้ให้เลย แล้วคุณสังเกตไหมคะ ยังขึ้นว่า new อยู่เลยเนี่ย ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นในการขอบัญชีนะคะ กับต่างประเทศนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณก็ไปลองทำดูนะคะ โอเค อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละ มีเท่านี้นะคะที่จะนำมาแบ่งปันกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ ต้องการแนะนำเพิ่มเติมหรือสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถทิ้งข้อความไว้ได้เลย นะคะ ก็อะไรที่ตอบไม่ได้ จะลองพยายามช่วยหาข้อมูลนะคะ แล้วก็จะนำมาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็จะพยายาม เอ่อ เนี่ยแหละ เหมือนกับได้แนวคิดดีๆ จากคำถามของคุณเนี่ยแหละนะคะ เพื่อนำมาทำเป็นคลิปถัดๆไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ